ตื่นมาคุย
เธอถูกสร้างมาเพื่อฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจ หนึ่งคำว่ารักจากเธอ หนึ่งคำว่ารักจากฉัน หนึ่งคำว่ารักที่เราให้กันกำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคน Oh, รู้ไหม ยังมีอีกหลายคนตามหารักแท้กันอยู่เลย มันไม่มีเตือนบอกวันและเวลาจะเจอเมื่อไร รู้ไหม ก็มีอีกหลายคนได้เจอรักแท้ตลอดไป เป็นเรื่องบังเอิญหรือฟ้านั้นตั้งใจกำหนดให้เจอ และฉันโชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้เป็นอีกครึ่งหัวใจของเธอประกบเป็นรักแท้ต่อกัน มีเธอและฉัน โอ้ เธอถูกสร้างมาเพื่อฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจหนึ่งคำว่ารักจากเธอ หนึ่งคำว่ารักจากฉัน หนึ่งคำว่ารักที่เราให้กัน กำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคน Oh, รู้ไหม กับคนที่รู้ใจไม่เห็นต้องพูดกันมากมาย เหมือนฉันกับเธอสบตาก็รู้ใจว่าคิดฉันไร และฉันโชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้เป็นอีกครึ่งหัวใจของเธอประกอบเป็นรักแท้ต่อกัน มีเธอและฉัน เธอถูกสร้าง มาเพื่อฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจหนึ่งคำว่ารักจากเธอ หนึ่งคำว่ารักจากฉัน หนึ่งคำว่ารักที่เราให้กัน กำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคนโอ้โอ้ โอ้ และฉันโชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้เป็นอีกครึ่งหัวใจของเธอประกอบเป็นรักแท้ต่อกัน มีเธอและฉัน โอ้ เธอถูกสร้างมาเพื่อฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจหนึ่งคำว่ารักจากเธอ หนึ่งคำว่ารักจากฉัน หนึ่งคำว่ารักที่เราให้กัน กำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคนโอ้
โอ้โห
โอ้โห นี่
แม่
ยอดอ่ะ
ตั้งแต่รู้จักนิวจิ๋วมาเนี่ย
โอ้
เป็นไงบอส
ไม่เคยเห็นเต้นเยอะขนาดนี้มาก่อน
ตอนแรกนึกว่าแกนเดอะสตาร์เนี่ย
อรุณสวัสดิ์
สวัสดีค่
แหม dance
เพราะอะไรเพราะอะไร
ะ
คุณแกนส่วนใหญ่เขาจะ dance ไงวันนี้พี่นิวจิ๋วเขา dance เลยโอ้โห
โอ้ยเพลงน่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ฟังแล้วยิ้มไปเลยอ่ะ
ไม่ค่อยจะได้ฟังนิวจิ๋วร้องแนวฟังหรือดิสโก้อย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สักพักเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งนะครับ
แหมเชิญครับเชิญครับ
เพราะมาก
นะ ไม่ของนิวอยู่ไหนเอ่ยนี่
โอเค โอเคค่ะ
เสียบนิดนึงเสียบนิดนึงเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียง
ค่ะเต้นเมื่อกี้
ตะกี้
นะครับ
หลุดไงเต้นแหละเออ
เต้นแรงไปหน่อย
โอ้โห
จริงๆจริงๆคือที่ผ่านมานี่จะเก็บกดหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนไม่เคยได้เต้นมาก่อนไงดังนั้นออกซิงเกิลนี้นี่คือวาดลวดลายอย่างเต็ม
นี่เพลงครับผมเป็นไงบอส
เต็มที่เลยอ่ะ
ที่เลย
ปกติเวลาไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยค่ะพี่แล้วเราชอบเอาเพลงเร็วๆของศิลปินท่านอื่นไปเงี้ย
ครับ ครับ
พอถึงตอนอัลบั้มใหม่ๆเราก็รู้สึกอยากจะมีสีสันใหม่ๆอยากมีเพลง <laughs> แดนซ์อะไรเงี้ย
ใช่อยากมีเพลงของตัวเองแล้วมีท่าเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
ซึ่งเพลงอื่นก่อนไม่มีเต้นเลยถูกไหมฮะ
ก็ถ้าที่มีก็คือไม่รักไม่ต้องที่แอบมีนิ้วหนึ่ง
มีขยับเนาะ
นิดนึงนิดนึงแต่อันนี้เยอะแยะหมดเลย
อย่างเงี้ย มีสองนิ้ว
เออ แต่เพลงมันโดนมากเลยนะ เพลงน่ารัก
ครับผม
แบบอยากให้ขยับไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
มาก
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้งคู่นะครับเพราะว่าทราบมาว่าทั้งคู่ที่เพิ่ง
ครับ
เปิดบ้านหลังใหม่คือถอยบ้านหลังใหม่
โอ้โห
2 คฤหาสน์10 ล้านคุณแจ็ค
ครับ โอ้โหฉุดไม่อยู่แล้วนี่ 10
10
ไม่
ล้านเลย
ล้าน
ไม่ใช่ขนาดนั้น
ยังไงคือแล้วถอยพร้อมกันด้วยยังไงฮะ
ใกล้ๆกันค่ะจะบอกว่า
ใกล้ๆกัน
มินี่พร้อมกัน
เอามินี่เป็นของตัวเอง
เดี๋ยวนะคือเมื่อก่อนนี้อยู่บ้านเดียวกันถูกปะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็แยกซื้อคนละหลัง
แยกหลังใช่ค่ะ
แล้วอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คนละซอยค่ะ
ก็คือชีวิตนี้จะอยู่ด้วยกันคือไม่ให้พ้นสายตาเลยใช่ไหม
คือ เราหาบ้านที่แบบเป็นบ้านอยู่คู่กันเงี้ย
เออ
หายากมากเลยแต่ว่านี่เป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่คนละซอยซอย2ซอย3อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
โอ้โห
ใช
ถึง่แม้ว่าจะออกเพลงด้วยกันออกงานด้วยกันนิวจิ๋วอย่างเงี้ยแต่ในชีวิตจริงเนี่ยคือเป็นเพื่อนรักกันเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่ามีใครที่ซีกว่านี้อีกไหมในชีวิตนี้ตอนเนี้ย
เราก็จริงๆจะมีแบบ 4-5 คน แต่ว่าอย่างนิวจิ๋วเนี่ยเหมือนแบบ
ครับ
24 ชั่วโมงอะค่ะ
ทำงาน
ที่แบบว่าเจอกัน
ใช่ค่ะ
ทำงานด้วยกัน
ตลอด
ใช่ค่ะ
ด้วย
ใช่ค่ะ
หลายคนสงสัยไงว่าเอ๊ะแยกกันอยู่แล้วตอนนี้พ่อจะเตรียมแต่งงานหรือเปล่า
จริงจริงอันนี้ผมทราบมา
ใช่ไหมเรื่องความรักยังไงนะ
ความรักความรัก
พี่จิ๋วครับผมพี่จิ๋ว
ค่ะ
ใช่ไหมจิ๋วใช่ไหม
นี่ พี่จิ๋วนี่ภายในปี2 ปีนี้เห็นบอกว่าจะแต่งงานใช่หรือเปล่าครับผม
ยังนะคะ
ยังฮะ
<laughs> ยังค่ะ
เมื่อไหร่พี่จะมีข่าวดีครับ
ยังไม่ได้แบบว่าเน้นว่าเราจะแบบแต่งงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเราก็ยังสนุกกับงานที่เราทำอยู่
นี่
ยังไม่อยากผูกมัดว่าเราต้องแต่งอะไร
อื ม
ยังไม่อยากเป็นซอ
เงี้ย
ถ้าแต่งงาน
เจ้าของค่ายมวยยังไม่อยากเป็น
ปุ๊บนี่คือเรื่องใหญ่ของนิวจิ๋วเลยนะ
ยัง
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
เหมือนโดนพรากหัวใจ
โอ้ย
โอ้โห
แหมแล้วตัวเองอะนิวอะความรักเป็นยังไง
เว้ย
ของเป๊กเป็นยังไงบ้างตอนนี้
บ้าง
เรื่อยๆ
นี
เรื่อยๆแล้วที่มันมีข่าวว่าชอบงอนกันอะไรอย่างเงี้ยจริงป่ะคะ
่
เป็นธรรมดาของคนที่ ไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังรักกันดีอยู่
ค่ะดีอยู่ค่ะ
แต่ผมว่าสองคนนี้เนี่ยยังไงก็ต้องแต่งสักวันแหละ
ถูกต้องครับผม
มันไม่มีใครครบแล้วไงโอ้ยมันต้องคบกันจริงๆเป๊กกับ
ไปถึงนิวจิ๋วใช่ไหม
ไม่คุณน่ะ คือรักกันมานานมาก
คู่เขาน่ารักเขารักกัน
ตั้งแต่เข้าวงการมาเลยเนาะแต่คือดีตรงที่ว่าคู่นี้เนี่ยเขาจะให้เกียรติกันและกันเรื่องการทำงานเนาะ
ครับผม ใช่
ค่ะ
ไม่ค่อยงอนเงินอะไรกันมากรู้ว่าต้องเดินสายต้องแยกกันทำงาน
ครับผม แยกแยะแยกแยะ
นะครับแม่ต้องบอกว่านี่ดูปกนี่หน่อยดีกว่า
ครับ
นี่ CD อัลบั้มเต็ม 12 เพลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำกันแล้วนะครับ ถึง 12 เพลงที่ไม่ทำกันไม่ใช่แบบซีดีนะแต่เต็มอัลบั้มแบบนี้
แล้วก็เป็น 12เพลงด้วย
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือออกซิงเกิลเดียวแล้วขายแค่เพลง2เพลงหรือขายดาวน์โหลดริงโทน
ถูกต้อง เน้นคอนเสิร์ตไป
แต่นี่คือออก 12 ซิงเกิลเลยเพราะว่าแฟนของคุณเนี่ยเขามีการเขาเรียกว่าอะไรทำการบ้านกันมาแล้วว่ามัน
ค่ะ
work แน่นอนหรือเปล่าเขาอยากฟังอัลบั้มเต็มหรือยังไง
ก็จริงๆ อย่างอัลบั้มนี้ชื่ออัลบั้ม Precious Time อะค่ะมันเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเวลาเรามีเพลงใหม่ๆ
ครับ
ให้แฟนเพลงแล้วก็คือโชคดีด้วยค่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็อยากจะให้เราทำอัลบั้มเต็มด้วย
ครับ
อือฮึ
ครับ
จะได้เหมือนแบบตอบแทนที่ทุกคนแบบสนับสนุนนิวจิ๋วต่อเนื่องเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วซิงเกิลออกมาไม่นานเนี่ยมีคนมา cover แล้วอะเรารู้สึกไง
ค่ะ
ใช่
บ้างอะคะเร็วมาก
เร็วมากค่ะ
ดีใจอ่ะ เพราะว่า ซิงเกิลแรกคือที่เห็นไปมันจะเป็นแบบเต้นๆเราก็ยังลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะ คนฟังจะชอบไหมแล้วใคร่จะมา
ใช
cover ไหมนี่
นี่ไง cover
เสื้อผ้าเหมือนมากค่ะ
ใช่
ถ้าใส่ชุดนี้มาเหมือนเป๊ะ
อันนี้ไม่น่าจะเป็นผู้ชายอันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงใช่ไหม
โอ้โห
เออ
คือ
กล้ามเบลอเลยครับบอส
ส่วนใหญ่ใครเขาจะ cover เพลงนิวจิ๋วส่วนใหญ่จะเป็นแนวไหน
ค่ะ แนวนี้ค่ะ
แนวนี้เลย แนวนี้เลย
ครับผม
แนวนี้แนวผู้ชายแต่เสียงโทนเรนจ์สูง
ประมาณนั้นประมาณนั้น
รู้สึกว่าสำหรับซีดีถ้าเกิดว่าคุณซื้อเนี่ยมันจะมีอะไรพิเศษใช่ไหมครับยังไงแล้วเล่าให้ฟังซิยังไงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือถ้าเปิดไปข้างใน จะมีผลงานการวาดรูปของนิวนะคะเป็นสติกเกอร์เอาไว้แปะเล่นรู้สึกว่า
นี่ปะฮะ
ใช่มันจะว้าวอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกับซีดีที่อื่นแน่นอนรับประกันเลยเพราะว่านิววาดเองด้วยค่ะแล้วก็เป็นความรู้สึกว่า
อุ้ย เออ
อยากให้รู้สึกว่ามันเลอค่ามันมีคุณค่ามากๆแล้วก็เราตั้งใจทำแม้กระทั่งเพลงแล้วก็ของที่จะอยู่ในมือคุณเพราะว่าเรารู้สึกว่าเงินทุกสตางค์ทุกบาททุกสตางค์มันมีคุณค่าแล้วก็อยากให้ได้ครบด้วย
จริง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 ครับผม
นะครับ 12 ซิงเกิลด้วยกัน Precious Time นะของนิวจิ๋วนะอัลบั้มนี้ตอนนี้วางแผงแล้ว
ครับ ใช่แล้วครับผม ครับ
วันที่ 11
แล้วจะ
11
ค่ะ 2 วัน
ค่ะใช่ค่ะ
11 นะครับแล้ว
ค่ะ
แต่จะมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่
่
เมื่อไหร่คะ
ค่ะ พฤศจิกา
เดือนพฤศจิกายน
15-16 พฤศจิกาค่ะ
ซิงเกิลออกอัลบั้มออกวางแล้วก็คอนเสิร์ตก็มาเลย
ก็จะได้ร้องเพลงใหม่ๆในคอนเสิร์ตด้วย
ใช่
พูดถึงคอนเสิร์ตหน่อยดีกว่านะครับพฤศจิกายนที่ไหนยังไงครับ
ค่ะ
ที่เมืองไทย GMM Live House ค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 8 ค่ะ
ชั้น 8 ค่ะ
ก็2รอบนะคะ 15-16 พฤศจิกาค่ะ
เป็นฮอลใหม่ของแกรมมี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะไปเปิดฮอลเลยก็คือจริงๆกระแสของคอนเสิร์ตเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ได้รับการตอบรับดีมากปีนี้เราเลยได้ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็
ครับ
อืม
หวังว่าจะมีแบบว่ากระแสตอบรับที่ดีเหมือนเดิมแล้วก็นิวจิ๋วก็จะหาความเผ็ดๆดูเด็ดเผ็ดมันให้แน่นอนค่ะ
ออกกำลังกายอะไรป่ะฮะปีนผ้าไหม
โอ้
ไปปีนกับพี่ย่าได้นะครับผม
ปีนผ้า
เกี่ยวไหมเนี่ย
อยากชวนเขาออกกำลังกายตอนนี้หันมาดูแลสุขภาพแล้วครับผม
ค่ะ
อ๋อจริงหรือเปล่
อ๋อ
จริงๆครับผมต้องออกกำลัง
า
ปีนผ้าเหรอคะ
กาย
เคยคุยกับเพื่อนๆนะหลายๆคนในวงการเนี่ยก็คุยเรื่องของคอนเสิร์ตนี่แหละว่า
ครับ ไปไงฮะ ครับ
ชอบไปดูคอนเสิร์ตแนวไหนของใครว่าคอนเสิร์ตของศิลปินไทยจะมีเยอะมาก
ครับ
หลายคนเคยพูดนะบอกว่ารู้เปล่าว่าคอนเสิร์ตที่คุ้มที่สุดที่จะไปดูคือของนิวจิ๋ว
โอ้ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณจะไปดูคอนเสิร์ตแบบเพลงเพราะ
จริง
ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วรู้สึกว่าร้องตามเต้นตามหรือแค่มีความสุขเนี่ยต้องเป็นคอนเสิร์ตของนิวจิ๋วนะดังนั้นเนี่ยคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะไม่พลาดแน่นอน
ฮะ
โอ
นะค้รับ
ยินดีค่ะ
ที่พูดเพราะเรากำลังขอบัตรฟรีอยู่ครับ บัตร
รออยู่
ฟรีมาเลยลอยมาเลยครับ
เดี๋ยวแจกคุณผู้ชมด้วย
ไม่หรอกต้องอุดหนุนต้องอุดหนุนนะครับเช้านี้ต้องขอขอบคุณสองสาวที่ตื่นมา
ครับ
dance
ครับ
ค่ะ
ให้กับเราแต่เช้าตรู่ในเช้านี้เลยขอบคุณนิวจิ๋วนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
พี่นิวพี่จิ๋วครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตื่นมาคุย